สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ได้มาสวนน้อยจ้า นี่เพื่อนๆ เบิ่งแหน่ ผักชีคือหญ้านี่ เบิ่งแหน่ผักชี เกิดแข่งกับหญ้าจ้า สุก็ทันได้มีเวลามาถางหญ้าให้เพิ่นจ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งผักชีเพื่อนๆ นี่ ต้นใหญ่ขึ้นแล้วเด้ นี่จ้า ผักชีแข่งกับหญ้า เบิ่งแหน่ คักบ่ คักขนาด ผักชีจ้า ผักชี ผักชีอยู่บ้านตายหมดละ กลับเมืองไทย อันนี้เบิ่งแหน่เพื่อนๆ บ่ได้ถางหญ้าให้เพิ่นเนาะ นะ ต้นนี่ต้นเพิ่นขนาดนี้แหละ ผักชีนี่จ้ะ นี่มาฮอดนี่ เห็นบ่ ผักชีที่หว่านไว้เนาะ โอ้ย เพื่อนๆ เบิ่งนะ ตาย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  เบิ่ง เบิ่งหญ้ากับผักชีเกิดอันนี้กัน นี่จ้ะ ผักชี นี่ เด็ดไปกินได้เลยนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ เบิ่งแหน่ หญ้าเต็มอยู่ เดี๋ยวสุจะอันนี้ออกจักหน่อยก่อน เลิกงานแล้วก็มาจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ได้ เมื่อวานก็เฮ็ดอันผักอยู่ในกระถางจ้ะ รดน้ำผักเนาะ โอ้ย ขนาดเลย นี่นะ แต่ละผักชีนี่เด้อ ผักชีจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเด้อ สิเอาหญ้าออก สิเฮ็ดให้เพื่อนๆ เบิ่ง โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ขนาดเลย ผักชีกับหญ้าเกิดแข่งกันเพื่อนๆ เบิ่ง เนี่ย ต้นผักชีจ้ะ นี่เนาะ นี่เป็นต้นผักชีจ้ะเพื่อนๆ นี่ กินได้เลยนี่ โอ้ย ขนาดเลย งามๆ มีแต่ต้นใหญ่ๆ นี่จ้ะ นี่ผักชีหมดเลยนี่ นี่จ้ะ เมล็ดที่ได้จากสวนของเฮาปีที่แล้วเนาะจ้ะ เอามาหว่านไว้นี่ งามบ่จ้ะ หญ้าขึ้นเต็มเพื่อนๆ เบิ่งนะ นี่ มีแต่หญ้า แล้วก็เบิ่งหอม หอมหัวใหญ่เพื่อน จนว่าเพิ่นเป็นดอกหมด แล้วเบิ่งนะ หอมแดง เป็นดอกเต็มนี่จ้ะ ดอกหอมหัวแดงจ้ะเพื่อนๆ นี่เบิ่งนะ บ่ได้อยู่ งามบ่ เดี๋ยวเฮาลองเอาเมล็ดเพิ่นเนาะ นี่จ้ะ เป็นดอกของหอมหัวแดงพันธุ์ของเมืองไทยเฮาจ้ะเพื่อนๆ นี่ หญ้าก็ขึ้นเต็มอยู่ มาค่ำๆ ก็คงจะบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลาย นี่จ้ะ เป็นหอมหัวแดง พันธุ์ของไทยเฮาจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่ งามอยู่จ้ะ เดี๋ยวเอาไปผัดได้อยู่นี่ เนี่ย ผัดได้จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไม่ มื้อหลังก่อน มื้อใดบ่สิมีเวลามาได้เฮ็ดนะ นี่จ้ะ ดอกของหอมหัวแดงจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นอ้อยจ้ะ อ้อยเพิ่นงอกมาให้สูอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่ เห็นบ่ ต้นอ้อย ต้นอ้อยงอกนี่จ้ะ นี่ คิดว่าปีนี้ก็คงจะได้กินอยู่จ้ะเพื่อนๆ อ้อยนี่จ้ะ เนาะ อ้อยงอกอยู่ เดี๋ยวไว้มีเวลาก็ นี่ก็เป็นต้นอ้อยจ้ะ นี่ นี่เนาะ ต้นอ้อย ต้นอ้อย โอ้ย เพื่อนๆ จักสิเฮ็ดอันใดก่อน คักขนาด ดอกหอมจ้ะ ดอกหอม เดี๋ยวมานี่ก็จะเป็น นี่ดอกของหอมหัวใหญ่จ้ะ ดอกของหอมแดง อันนี้ผักชีเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่เป็นผักชีจ้ะ เนี่ยเบิ่งเนี่ย งามๆ เลย เดี๋ยวมื้อนี้สิเก็บไปกิน นี่มีแนวมาโชว์เพื่อนๆ เห็นบ่ ถั่วลันเตาจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย งามคัก เบิ่งแน่ ถั่วลันเตาสีม่วงจ้า เป็นเต็มอยู่เพื่อนๆ มาเด้อ มาซอยสุเก็บนี่ เนี่ย ขนาดนี้กำลังกินได้เลยนี่จ้ะนี่ แล้วก็ถั่วลันเตาสีม่วง แล้วก็ถั่วลันเตาสีเขียวจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ เนี่ยกำลังพอกินเลยจ้ะเพื่อนๆ เต็มอยู่ มาเด้อ ผู้ใดสิมาซอยสุเก็บ นี่จ้ะ เนี่ยกินได้เลยนี่ มาเด้อจ้ะ มื้อนี้เดี๋ยวสิเก็บโลด ถ้ามื้อนี้บ่เก็บก็มื้อใดจักสิได้มาสวนอีก นี่จ้ะดอกเพิ่น ดอกของไอ้ถั่วลันเตาสีม่วงจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็หมากเพิ่นก็เต็มอยู่นี่ เห็นบ่ นี่จ้ะ โอ้ย ดกคัก นี่เพื่อนๆ เบิ่ง พุ้นน่ะ มาเด้อ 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 ผู้ใดสิมาซอยสุเก็บ นี่จ้ะ ถั่วลันเตาสีม่วงเป็นเต็มอยู่ สีม่วงแล้วกับสีเขียวจ้ะ เนี่ยเพื่อนๆ เห็นบ่ คักขนาด นี่ โอ้ย จะมันคักอีหลีพุ้นน่ะ เนี่ย เอาไว้ไปผัดแซ่บๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวจะเก็บเลยเพื่อนๆ นี่นะ มา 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 มาซอยเก็บ นี่จะเป็นสีเขียวจ้ะ อันนี้สิเป็นถั่วลันเตาสีม่วงเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ โอ้ย คักขนาด ความสูงก็จะประมาณเมตร 50 ประมาณนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆ จะบ่สูงหลายดอกถั่วลันเตา นี่เนาะ ยอดก็กินได้จ้ะ ยอดเพิ่นก็กินได้ โอ้ย ขนาดเพื่อนๆ นี่นะ เดี๋ยวสุจะพามาเบิ่งทางพี้ เนี่ยเพื่อนๆ เห็นบ่ ถั่วลันเตาสีเขียว นี่ก็สีม่วงจ้ะ เนี่ย โอ้ย ขนาด นี่ เต็มๆ อยู่ นี่จ้ะ เดี๋ยวสุจะเก็บเลยจ้ะเพื่อนๆ เนาะ นี่จ้ะ ฟากมาทางนี้ก็จะเป็นกะหล่ำจ้ะ แต่ว่าก็จะบ่งาม มันมีแมงกินเพิ่นเนาะจ้ะ เพื่อนเบิ่งนะ กำลังจะห่อกะหล่ำ แล้วก็ถั่วลันเตาสีเขียวจ้ะ นี่ เบิ่งดอกเพิ่นจ้ะ เพื่อนๆ ดอกสีขาวงามบ่ อันนี้จะเป็นถั่วลันเตาสีเขียวจ้า หน่วยเพิ่นจะอยู่ตรงนี้จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ยังน้อยๆ อยู่ ยังกินบ่ได้ดอกจ้ะแบบนี้ ยังอ่อนเกินไป นี่เนาะ เบิ่งเพิ่นเกิดงำกะหล่ำสุ กะหล่ำก็เลยแมงกินเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ตรงนี้ เนี่ย อันนี้จะเป็นดอกของสีถั่วลันเตาสีเขียวจ้ะ นี่ กำลังเป็นเต็มอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่ดอกเพิ่นจ้ะ โอ้ย เพื่อนๆ เบิ่งนะ เพิ่นก็เป็นหลายคัก ขนาดขนาด อันนี้จะเป็นดอกของถั่วลันเตาสีเขียวเด้อจ้ะเพื่อนๆ นี่ สีเขียวน้อยๆ นี่เนาะ เห็นจ้ะแบบนี้ สีเขียว แล้วดอกสีแดงๆ นี่จะออกสีแดงๆ ม่วงๆ นี่ จะเป็นถั่วลันเตาสีม่วงจ้ะ ตรงนี้เนาะ นี่จ้ะ ปลูกไว้หลาย โอ้ย เพื่อนๆ เบิ่งนะ ดอกเพิ่นงามบ่ เนี่ย เอาไปต้ม เอาไปผัด เอาไปแกงก็ได้ นี่เด้ หน่วยเพิ่นเต็มอยู่ ซักลากอยู่นี่ เห็นบ่ นี่จ้ะ โอ้ เดี๋ยวจะเก็บเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เดี๋ยวมาเก็บนำสูเด้อ ดอกเพิ่นก็งามจ้ะ โอ้ย ชื่นใจเพื่อนๆ นี่ ดอกของถั่วลันเตาสีเขียว อันนี้ก็จะเป็นไอ้มันฝรั่งที่เอาลงมาปลูกจ้ะ เบิ่งนะ งำกันหมด มีทั้งหญ้า มีฮอดมันสำปะหลังจ้ะ นี่เนาะ เนี่ย ต้นมันสำปะหลังจ้ะเพื่อนๆ เอาจ้ะ เอาเบิ่งงามบ่ นี่จ้ะ ขนาดเลย พู้นไปฮอดพู้น แล้วมาเบิ่งฝั่งพี้ เห็นบ่เพื่อนๆ ถั่วลันเตาห้อยจุงลงจุงเลงอยู่นี่ นี่จ้ะ เต็มอยู่ นี่ถั่วลันเตาสีม่วง นี่จะเป็นดอกของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ดอกของถั่วลันเตาสีม่วง นี่เป็นหน่วยของเพิ่นจ้ะ หน่วยของถั่วลันเตาสีม่วง แล้วก็ดอกสีขาว นี่จะเป็นดอกสีขาวเนาะ อันนี้จะเป็นดอกของสีเขียวจ้ะ ดอกของสีเขียวนี่จะฝักเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยฝักของเพิ่นนี่จ้ะ นี่เนาะ สูงขนาด นี่จ้ะ เก็บกินบ่ทันละเพื่อนๆ มาเด้อ เนี่ย แบบนี้กำลังบ่แก่เกินไป แล้วก็บ่อ่อนเกินไป จะเก็บไปได้เลย ถ้าเพิ่นหน่วยเพิ่นตรงแล้วนี่ อันนี้จ้ะเพื่อนๆ เพิ่นจะแก่เกินไปนี่เนาะ นี่จ้ะ ขนาดนี้ กินได้เลย แซ่บๆ จ้ะ เก็บไปผัดจ้ะ มา มา มาเก็บนำสุ นี่เด้อจ้ะ เก็บแบบนี้เลยเพื่อนๆ นี่ นี่จะหักตรงนี้ หักตรงนี้ก็ได้จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ หรือหักตรงนี้จ้ะ หักตรงนี้เนาะ ได้ยินเสียงคนเว้ากันบ่น้อ หมู่คนบราซิลจ้ะ หมู่เพิ่นมานี่ มันจะเก็บได้ง่ายเลยจ้ะเพื่อนๆ ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาสีม่วงจ้า あの人が。
ブラジル親子が取った。
อืม จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุเก็บถั่วลันเตาเด้อจ้ะเพื่อนๆ เด้อ
ソフィーの
来てる。
わからん。
อันหมู่คนบราซิลเพิ่นมาจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุจะเก็บถั่วลันเตาเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่จ้า งามๆ เลยนี่เนาะ บักหลายเลยนี่ เดี๋ยวสุจะค่อยๆ เก็บจ้ะ จ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ โอ้ย เก็บถั่วลันเตาเพลินๆ จ้ะเพื่อนๆ เก็บถั่วลันเตาเพลินๆ เลยนี่ นี่เนาะ เนี่ย ซ้ำเนี่ยกำลังผัด ผัดแซ่บๆ เลยจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่หน่วยสีเขียวจะอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้ ได้กินย้อนอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่ เก็บตรงนี้เลย นี่จ้ะ นี่ ข้างในเต็มอยู่จ้ะ เนาะ จะเก็บเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ นี่จ้า เก็บเพลินๆ จ้า เพื่อน มื้อนี้ก็ได้เก็บถั่วลันเตาพอกินนี่เนาะ เป็นถั่วลันเตาสีม่วงจ้ะ นี่ ถั่วลันเตาสีม่วง แล้วก็ถั่วลันเตาสีเขียวจ้ะเพื่อนๆ ก็ได้แบ่งอันหมู่คนบราซิลไปกินอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เดี๋ยวสุก็จะเก็บต่อไปเรื่อยๆ จ้ะ นี่จ้ะ หน่วยงามๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ เอาไปผัด เอาไปต้ม ก็ไปแกงก็ได้จ้ะ ถ้าหน่วยที่เพิ่นเป็นไอ้หมากแก่ๆ แล้ว เราก็สามารถที่จะกินเป็นหน่วย เป็นหน่วยเพิ่นก็ได้จ้ะ เปลือกอาจจะ ถ้าแข็งเกินไปเราก็กินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ จ้า เดี๋ยวสุก็จะเก็บต่อเรื่อยๆ จ้า จ้าเพื่อนๆ มีไอ้ลูกหมู่คนบราซิลมาซอยเก็บจ้ะ นี่เห็นบ่ 見せて。ほら、これね。オッケー、いいよ、取っていいよ。取って、取って。
いくらでも取って。
取って。
パパ、
あ、そう、優しくしてあげて、優しく、優しく。お願いします。あお。
ワイルドガールズにそれを求めるのは無理。
優しくしてあげてね。
なんか文句あるかっちゅうぐらいの感じやで。
オッケー、ありがとう。見せて。見せて、見せて。ソフィー見せて。おー、よくできたね、ソフィーよくできた。ソフィーもよくできた。イエーイ。あ、優しくしてあげてね。ありがとう。ありがとうね。นี่จ้ะเพื่อนๆ มีเห็นสาวน้อยมาซอยเก็บจ้ะ นี่นะ นี่จ้ะ สาว 危ない。危ないからね。
ここ枯れちゃうからさ。危ない危ない危ない。
มีสาวน้อยมาซอยเก็บจ้ะ นี่จ้ะ นี่แหละ เดี๋ยวจะเก็บไปเรื่อยๆ จ้ะเพื่อนๆ อันนี้สีม่วงจ้า เวลาเก็บ เก็บตรงนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นจะมีเกสรตรงนี้ กลีบดอกของเพิ่นอยู่เนาะ แล้วก็ตรงนี้จ้ะเพื่อนๆ หักเลย นี่ง่ายๆ จ้ะ บ่ยาก นี่นะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุก็จะเก็บไปเรื่อยๆ จ้า อันนี้หน่วยสีเขียวเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ สีเขียว นี่จ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพาเด็กน้อยเพิ่นเก็บถั่วลันเตาสีเขียวกับสีม่วงจ้า จ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ